ที่นครศรีธรรมราชปรากฏว่าเรื่องของสภาพร่างกาย
ครับ
คนขับน่าจะวูบอ่ะคุณผู้ชมผมให้ดูคลิปนี้นะวูบแรงขนาดไหนรถเนี่ยพุ่งชนเสาไฟหักสองท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยปักทะลุกระจกหน้ารถเลยครับอ่ะดูนี่นะ เนี่ย ไปละคุณผู้ชมดูนะดูตามลูกศร นานเห็นไหมฮะนี่ อันนี้ฟาสสิบแล้วนะครับไปอย่างรวดเร็วแล้วถนนน่าจะดูลื่นๆด้วยนะดูเปียกๆนะครับเหมือนฝนน่าจะเพิ่งตกไปเพิ่งจะหยุดไปเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตรงสามแยกลำทับทุ่งใหญ่ของอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับแล้วความแรงอ่ะดูสภาพอ่ะหลังจากที่แบบชนไปแล้วอู้ด้านหน้าพังยับขนาดนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือเห็นเสาไฟไหมครับนี่ เสาไฟท่อนนี้อันนี้หักทับด้านหลังขอดูด้านหน้าเมื่อกี้
หักสองท่อนเลยเหรอฮะ
ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเสาไฟเนี่ยมันปักเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ทะลุเข้าไปด้านในแล้วมันไปถึงฝั่งของคนขับพอดีเลยเฉียดหัวเฉียดหน้าของผู้หญิงคนขับไปนิดเดียวนะครับทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนขับเนี่ยน่าจะหลับในหรือวูบนี่แหละมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นมาครับ
เห็นไหม
กับตา
ประมาณประมาณปะแล้วกันนะ
แกนถุงมาเลยที่มันจอดตรงนู้นใช่ไหมเหล่ซ้ายเหล่ขวา
ไม่รู้ว่าถึงแยกแล้วนะวะ
แต่ที่ว่ามันแกขับเร็วมากเลยอ่ะ ประมาณร้อยสามร้อยสี่เลย
พอเห็นสภาพรถแล้วปรากฏมีคนเห็นสภาพคนขับด้วยนะครับ ดูแบบนี้แล้วโอ้คนขับ แย่เลยปรากฏคนขับผู้หญิงออกมาโดยไม่มีรอยขีดข่วน
โอ้
เธอแค่ตกใจเล็กน้อยแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นนะครับทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอาล่ะคือเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะว่าขับขี่เนี่ยอย่าประมาทนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ยิ่งถ้าหากว่าฝนตกถนนมันลื่นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับในที่สุดแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ประสานมาจัดการเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็เปิดถนนได้ตามปกตินะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ